สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมไปเดิน เจอ สินค้าตัวหนึ่งมานะครับเชียร์ครับ เขาว่าหั่นแครอทได้ก็คือฟังก์ชันการใช้งานน่าจะ เหมือนลักษณะของกบเหลาดินสอนะครับผม เดี๋ยว ลองทำตามวิธีเขาดูเลยนะครับผม มีทั้งการปอกเปลือกแล้วก็ หมุนเป็นเกลียวนะครับผม ครับผม เดี๋ยวไปล้างน้ำทำความสะอาดนิดนึงครับผมกบเหลาดินสอยักษ์ครับครับเราลองปอกเปลือกดูก่อนนะครับ โอเคครับใช้งานได้จริงครับปอกเปลือกครับผมมีด้านคมมีดเหมือนด้ามของมะละกอทั่วไปครับ โอเคครับผิวละเอียดมากครับใหม่อยู่ก็ละเอียดเลยครับเดี๋ยวเราลองมาเหลาเป็นเส้นดูนะครับผม อันนี้ทำการปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับมีดอันนี้ กินผิวค่อนข้างดีนะครับ เป็นเกลียวออกมาเป็นเส้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ไปตกแต่งบนจานอาหารก็สวยนะครับผมเป็นเกลียวเลยนะครับ17 บาทครับ นี่ครับ7 บาทเป็นขี้ดินสอเลยนะครับผม นี่ครับ สนุกนะครับ ครับเอาไว้ตกแต่งจานอาหารเลยนะครับผม ดอกไม้สีสันสวยงามนะครับผมโอเคครับสรุปแล้วผมก็มีดก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมพร้อม ของเล่นแบบนี้เองนะครับผมคือซื้อมาให้เด็กลองใช้ลองทำกัน เป็นไอเดียสร้างสรรค์ที่ดีอย่างครับโอเคครับ ติดตามชมในรีวิวข้างหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีเป็น เครื่องอำนวยความสะดวกในครัวอีกชิ้นหนึ่งแล้วครับเป็นเหมือนแหวนหกเหลี่ยมใช้ในการ ซอยแตงกวาซอยแครอทเดี๋ยวผมจะลองซอยแครอทดูนะครับผมหั่นมาเป็นแว่นๆเป็นเกลียวนะครับผม เป็นพลาสติกครับใช้ง่ายครับผมก็ลองดูครับได้ไม่ได้เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ลักษณะก็คือเป็นเกลียวน็อตนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ใบมีดนะครับเป็นพลาสติกครับผม ขันใส่เกลียวเข้าไปลองดูนะครับ ค่อยๆหมุนไปครับ หมุนจนสุดนะครับ มันมีความแข็งกว่าแตงกวาผมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม นี่ครับเป็นเกลียวไปครับ นี่ครับ จนถึงชั้นแรกแล้วนะครับโอเคครับ พอได้ครับผม อ๋อแต่เนื้อแครอทก็จะแข็งกว่าหน่อยครับ โอเคครับ สวยงามครับ โอเคครับ ก็เป็น แว่นออกมานะครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็นแตงกวาก็จะนิ่มกว่านี้นะครับผมแต่โอเคครับก็สามารถ จีกแครอทได้ก็คือผมจะใช้งานแครอทมากกว่าแตงกวานะครับผมก็เลยลองดูครับผม โอเคครับเป็นเกียร์เส้นออกมาเลยนะครับ ครับผม เป็นเกลียวเส้นเลยครับ คุ้มค่ามากครับกับการใช้งานนะครับผม ก็สามารถนำไปตกแต่งจานอาหารได้นะครับผม สวยงามครับ ถ้าหาแครอทลูกเล็กๆหน่อยก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับผม โอเคครับ ดูเกลียวของเขานะครับผม นี่ครับ สามารถนำไปตกแต่ง จานอาหารได้เลยนะครับผม ครับผมโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าครับมีอะไรจะมาหยิบยื่นกันให้ดูอีกทีครับครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ